สิบร้านดังในฉะเชิงเทรา ทางนี้เดินทางนี้ ทางนี้มึงก็จอดทางนี้สวัสดีจ้าอยู่กับ Few Sole นะจ๊ะจับจังหวัดกันดีกว่าจ้ะเริ่มจากจ้า คุณพี่ คุณพี่ฉะเชิงเทราเป็นจังหวัดที่ไม่เคยไป ไม่เคยไปเลยร้อยเปอร์เซ็นต์จ้าไปเจอกันที่ฉะเชิงเทราจ้า 안녕하세요 เราอยู่กันที่แปดริ้วฉะเชิงเทราค่ะในวันนี้นะคะเราจะมาตะลุยกินสิบร้านดังในฉะเชิงเทราแต่ว่าวันนี้ Few Sole อ่ะไม่ได้มาคนเดียว เรามากันสามคนนะคะที่ฉะเชิงเทราค่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าฉะเชิงเทรามีอะไรให้กินบ้าง และนี่ก็เป็นร้านแรกนะคะที่เราพามากินค่ะเจจุปากหม้อยั่วๆปากหม้อมาแล้วค่ะ นี่น่ากินมากมีทั้งไส้ถั่วงอกไส้เอา
มันเละหมดแล้ว
ไส้ถั่วงอกมีไส้กุ้ยช่ายมีไส้หวานมีไส้ผักรวม
มันมีสองแบบมันจะมีแบบแห้งกับแบบน้ำว่า
แต่แบบแห้งเขาบอกว่าให้กินน้ำจิ้มได้ใช่ไหม
ใช่แล้วก็แบบน้ำปรุงได้เหมือนก๋วยเตี๋ยวเลย
น้ำจิ้มมานะคะ เหมือนกินกุ้ยช่ายเหมือนน้ำจิ้มในกุ้ยช่ายเลยจิ้มก็จะออกแบบหวานๆเค็มๆเผ็ดปลายๆรสชาติที่เราคุ้นเคยค่ะ อันนี้จิ้มกุ้ยช่ายเลย อ๋อ
นัว
อืมพอกินกับกุ้ยช่ายแล้วมันอร่อยมันเข้ากัน เดี๋ยวขอชิมน้ำซุปกันเลยว่าหวานหรือไม่หวาน ขอช้อนหน่อยโอ้ยซักช้าพอ น้ำซุปหวานมาก หวานจริงอะไรจริงจุ่มในน้ำซุปนะคะหนึ่งจุ่ม นี่นะคะกับน้ำค่ะ
อ่า
อืม
ยั่วยั่วมา
ไปร้านที่สองนะคะชื่อว่าร้านปิงตอนนี้อยู่ในตัวเมืองฉะเชิงเทรานะคะดูความปิงนี่หมูข้าวหมูกรอบเด้งยั่วๆ ถึงร้านปิงแล้วค่ะแต่ว่าบริการซื้อกลับบ้านเท่านั้นจ้าเพราะว่าอะไรกระเทยมาเนาะเอาไปกินบนรถแล้วกัน
โอเค
โอเคกินบนรถเนาะเธอเธอจ่ายตังค์เฮียหรือยัง
เท่าไหร่
อ่าตายตายเลย
แล้วเฮียไม่คิดเงินเลยเฮียไม่คิดเงินพวกหนูเลยตอนนี้คือร้านปิงไม่สามารถนั่งกินที่ร้านได้นะคะเราก็เลยต้อง มากินบนรถค่ะ อันนี้จะเป็นหมี่เหลืองเส้นใหญ่นะคะเป็นหมี่เหลืองต้มยำหมู โอ้โอ้เขามีนี่ด้วยมึง มึงกับใครวะน่ะเขามีเขามีนี่ด้วยเธอนี่ หมูเจ้าเย็นใหญ่ จะเป็นหมี่เหลืองเส้นใหญ่อย่างนี้นะคะชิมนะคะหนึ่งคำ อืมหนึ่ง
ดี ดีไหมคะคุณน้อง
ไม่ต้องแหล อร่อย ลองไม่ตอแหลเลยเปรี้ยวหวานแล้วไม่ต้องปรุงอร่อยเส้นดีมาก
อ่ะให้เจกิน
คือเส้นอ่ะมันดึบดึบเหมือนกินสปาเกตตี้เส้นสดเลยแล้วก็ความแบบหอมของน้ำมันความถั่วลงตัวและราคาสามสิบบาทอ่ะแต่ให้ความอร่อยขนาดเนี้ย
อืม
ยอมเฮียปิง มากิน
อืม
ไม่จบ
อืมบอกได้คำเดียวว่า แจ๋
แจ๋ว
ว
ต่อไปเราจะมาชิมเกี๊ยมอีนะคะรู้จักเกี๊ยมอีไหมคะเกี๊ยมอีคือเหมือนแบบเหมือนเส้นเหมือนลอดช่องอ่ะนี่จะเหมือนลอดช่องเลยเส้นขาวๆอย่างนี้เราสั่งเป็นเกี๊ยมอีเย็นตาโฟต้มยำนะคะ อืม อืม ไม่ต้องปรุงดีแล้วหวานเปรี้ยวกำลังดีเค็มเผ็ดครบรสเดี๋ยวหาว่าอีกแต่เอาจริงๆปากคนเรามันไม่เหมือนกันเนาะแล้วแต่รสชาติใครรสชาติมันนะคะแต่เราว่าอร่อยเน่
ดี เลย
เฮ้ยว่ะ ต่อไปเป็นเมนูข้าวนะคะนี่คือข้าวมันหมูเด้ง
ไม่ใช่เขาบอกข้าวมันหมดเราเลยได้ได้เป็นข้าวธรรมดา
โอ้ อ๋อ วันนี้ข้าวมันมันหมดนะคะแต่เราชิมหมูกันก่อน อร่อยเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี เรากำลังเดินไปกินร้านที่สามนะคะชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวลุงนิดความพิเศษของลุงนิดก็คือคือพรีเซนเตอร์ก๋วยเตี๋ยวลุงนิดนะคะแต่แต่ละแต่แต่ละแต่ละแต่แต่ละแต่แต่ละแต่ก๋วยเตี๋ยวหมูลุงนิด
ก๋วยเตี๋ยวที่เนี่ยจะเป็นก๋วยเตี๋ยวที่มีหมูสับทุกชาม แล้วบะหมี่ที่เนี่ยทำเองจะมีบะหมี่เหลืองกับบะหมี่งาดำ
เย้ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วค่ะจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมี่เหลืองงาดำนะคะว้าวเราลองชิมกันหนึ่งคำ อืม มันแซ่บแบบมันคือต้มยำแบบพายเรืออืมเส้นดีมาก เส้นคือลื่น อันนี้เราสั่งเป็นหมี่เหลืองแห้งมานะคะ เขาบอกว่าความพิเศษคือที่เนี่ยจะเป็นหมูเด้งชิ้นอย่างนี้เลย ว้าวชิ้นเบ้อเร่อเบ้อเร่อเลยจ้า เส้นหมี่เขาจะแบบมีสีแบบ มันไม่ใช่สีเหลืองอะมันคือแบบเหมือนสีแบบ งาดำเนาะเรามาชิมกันเนาะ อร่อยแล้วอะอร่อยจริงๆไม่ได้อร่อยอร่อยมากเอาจริงๆคือเส้นอะไม่เหมือนที่ไหนเลย เส้นไม่เหมือนจริงๆ ใครไม่เชื่อมาลองกิน มันไม่เหมือนเส้นหมี่เหลืองที่เรากินกันแบบตามร้านก๋วยเตี๋ยวทั่วไปอะร้านนี้นะคะ ความแซ่บความนัวยังมีไอติมทอด อืมมันดีมาก ก็ไอติมทอดทั่วไป อืมอร่อย หวานกรอบใช่ไม่อมน้ำมันทอดดีมาลองกินกันค่ะก๋วยเตี๋ยวร้านลุงยิ้มนะคะ เรามากินร้านที่สี่กันแล้วนะคะ ที่นี่คือ House of
เอาเอามาเลยเว้ย
มาแล้วแม่ ตาแดนนี่ค่ะบลูเบอรี่ ชีสเค้กเรามาลองชิมกันดีกว่าในซ่อมอ่ะคุณผู้หญิง ว้าว อ๋อ เปรี้ยว <laughs> ลืมใส่น้ำผึ้งค่ะบลูเบอรี่ชีสเค้กที่มี honey แล้ว อืม แต่กูว่าชีสเค้กมันแอบเค็มนิดนึงเนาะมันเค็มอ่ะเดี๋ยวเรามาลองกินเลมอนเค้ก icing คือเกาะตัวเวอร์เนื้อเนื้อแน่นอยู่นะ อันนี้อร่อยนะแต่ต้องกินกับกาแฟเพราะว่ามันหวานมาก ที่ร้านเนี้ยนะคะเขาแบบจะตกแต่งเป็นแนว Loft and Woods ร้านก็จะมีอยู่หลักๆคือสามสีเลยคือสีเขียวสีน้ำตาลสีขาวใช้ไฟสี warm light เพื่อจะให้แบบร้านมันดูอบอุ่นขึ้นดูละมุนขึ้น ร้านที่ห้านะคะอันนี้คือร้านก๋วยเตี๋ยวไข่เป็นร้านที่เฮียปิงแนะนำให้เรามากินนะคะ เย่มาแล้วจ้า อันนี้จะเป็นเมนูกั้งนะคะวุ้นเส้นต้มยำที่มีกั้งอยู่ก็อันนี้เป็นไข่มังกรค่ะเรามาชิมกันนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงว้าววุ้นเส้นกั้ง น้ำอ่ะมันขลุกขลิกมากไม่เผ็ดจนเกินไปรสชาติแซ่บกำลังดีคือมันแซ่บแล้วมันก็นัวแล้วมันก็แบบวุ้นเส้นมันก็ดีมันเข้ากับต้มยำไปหมดเลยให้กั้งชิ้นใหญ่มาก กั้งหวานมาก มาชิมไข่มังกรค่ะไข่มังกรนะคะจะแบบเป็นเส้นมีเลือง อ๋อ อันนี้อร่อย อร่อยเลยนัวกินหมูเด้งน้ำซุปและเส้นและไข่ ปิดจบในคำเดียวอ่ะ ไปนะจ๊ะพี่จี้ฮานาทู
ว้าว โอ้โห ว้าว
อืม ตอนนี้เราอยู่กันที่พนมสารคามค่ะเราจะมากินปากหม้อป้าต้อยเป็นร้านที่หกจ้า น่ารักปากหม้อจ้า ปากหม้อป้าต้อยนะคะอันนี้คือสาขาที่สองสาขาหนึ่งปิดไปแล้วนะจ๊ะน้ำซุปกระดูกหมูมันนึ่งแบบนี่นี่นี่ปากหม้อใส่มาในถ้วยเราเลย อืมปากหม้อป้าต้อย จึงคือความน้ำมันแบบมันนัวมากแล้วมันก็ไม่ได้หวานเกินไปคุณป้าขายมานานยังคะเนี่ย
นานแล้วค่ะตั้งแต่รู้จัก
ขายมากี่ปีแล้วคะ โอ้สามสิบปีคุณพี่เจ้าเก่าเจ้าเดิมของจริงต้นตำรับ <laughs> ความนัว เย้ถึงแล้วค่ะร้านที่เจ็ดเรามาร้านไรเฮาส์เป็นคาเฟ่นะคะสไตล์ homey homey ตาลาเราก็พามากิน น้องเค้กเราสั่งเป็นเค้กส้มนะคะวันนี้ของฉันกินเป็นเรมอน
ชามะนาวจ้ะเป็นมัทฉะโทสนะคะ
อันนี้มะนาวนะคะลองชิมก่อน อืม
อังกฤษของมันคืออะไรนะ
ก็มะนาวอ่ะ
<laughs> น้ำมันเฉยๆเหรอ
<laughs> มะนาวเลย
จริง
ลองนะคะลองอืมก็เหมือนไปกินปังปิ้งแถวหน้ามอ เออหน้ามอแต่อันนี้อร่อยนะก็คือตื่นอ่ะกินให้ตื่นนี่เรามาชิมเค้กส้มกันดีกว่าว้าวอ๋อมีความเป็นชิฟฟ่อนมี layer อร่อย ตามหลักเค้กส้มทั่วไปคืออร่อยอาหารเค้กส้ม ถึงร้านที่แปดแล้วนะคะ อันนี้เป็นร้านสุดท้ายแล้วพอดีทางเราทำไม่ครบตาม mission สิบล้านนะ
เวลามันไม่ได้แล้วตอนนี้เพราะว่าร้านอื่น
ใช่แปดล้านไปก่อนละกันเนาะอีกสองล้านเดี๋ยวมาแก้ตัวรอบหน้า เรามาลองชิมข้าวผัดกุ้งกันนะคะว่าจะเป็นยังไงเอ่ย
เขาแนะนำ
อืม ความไข่กับข้าวเข้ากันดีเวอร์ รสชาติก็คืออ่อนๆ หวานกลางๆ เขาให้กุ้งตัวแบบว่า จึ้งอยู่นะ อ๋อ ต่อไปเรามาชิมปลาเรียวเซียวจ้า ถ้าเกิดปลาดีจะไม่คาว ไม่คาว ให้ผ่านแซ่บเปรี้ยว เผ็ดนิดนึง ความแบบนัวของแบบน้ำมะขามอะ จึง อันนี้คือปลากระพงตะไคร้กรอบ ลองชิมค่ะ
มึงไม่กินตะไคร้แต่มันอร่อยนะมึง
อืม นี่ไม่เคยกินตะไคร้เลย
กูก็ไม่กินตะไคร้แต่กูเปิดใจ
บางอย่างต้องเปิดใจใช่ปะลองกินตะไคร้ครั้งแรกนะคะ มือมันอร่อย มันไม่เหมือนตะไคร้เลย เหมือนแป้งทอดกรอบ
ไอ้เธออยู่
แย่มาชีซอยโย เย้ เป็นไงกันบ้างคะ มากิน แปด ร้านในฉะเชิงเทราหวังว่าทุกคนจะมาตามรอยได้นะคะ โอเคค่ะ ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม Few Sole อี พี หน้า จะจับได้ไปจังหวัดไหนก็ไปรอดูนะคะ โอเค บ๊ายบาย